สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์นัน Master เอ็น แอล พี ในพอดแคสต์นะคะ วันนี้นำเสนอเรื่องฝันให้ไกลไปให้ถึง นั่นหมายถึงว่าคุณฝันอะไร ต้องฝันให้ไกลๆ แล้วก็ทำใจหรือลงมือทำไปให้ถึง ถ้าคุณเปลี่ยนความคิดชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยน คุณคิดอย่างคนประสบความสำเร็จ คุณก็จะกลายเป็นคนประสบความสำเร็จ ความคิดมีสองทาง ถ้าคุณอนุญาตให้คิดลบ ความมั่งคั่ง การเงิน และสถานการณ์ต่างๆ ผลที่ได้รับ คุณจะเป็นคนที่มีแต่ความยากลำบาก แต่ในทางกลับกัน ถ้าคุณอนุญาตให้ตัวเองสำเร็จ คุณจะมีผู้ชี้แนะ มีผู้นำทาง ไปทิศทางที่ถูกต้อง โดยมีโค้ชเป็นผู้ช่วยเหลือ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ได้กล่าวว่า ปัญหาที่ใหญ่โตย่อมไม่อาจแก้ไขด้วยความคิดในระดับเดียวกันกับที่สร้างขึ้นมา ดังนั้นการฝันให้ไกลไปให้ถึงของคุณ คุณจะต้องมีโค้ชที่รู้จริงที่ดีนำทางคุณ คุณจะต้องเป็นผู้สำเร็จเอง ปรับเปลี่ยนจิตใจให้ประสบความสำเร็จ และแน่ใจว่ามาถูกทาง ให้เดินตามรอยคนที่ประสบความสำเร็จ ที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถสร้างความสำเร็จได้ คุณรู้หรือยังว่าทำไม ทำไม ทำไม ถึงไม่ก้าวหน้า เพราะว่าคุณยังไม่มีผู้นำทาง ดังนั้นต้องไปหาครูและโค้ชที่ดี สูตรสำเร็จสามเส้นทาง เส้นทางที่หนึ่ง ล้มเลิก คือเมื่อถึงทางตัน เส้นทางที่สอง เครียดไม่มีความสุข คือความล้มเหลว เส้นทางที่สาม การโคชชิ่งกับโค้ช คุณจะประสบความสำเร็จร้อยเท่า คุณเลือกจะสู้หรือหนี ประสบการณ์มีความสัมพันธ์ทางอารมณ์ ถ้าให้ความหมายว่าคุณไม่ดีพอ คุณรู้สึกกลัวทันที ความเจ็บปวด ทำให้เกิดอารมณ์กลัว แล้วก็ตอบสนอง สองทาง สู้ หรือถอย เมื่อต้องตัดสินใจเลือก สมองจะมีพื้นที่ที่ปลอดภัย นั่นคือคุณจะไม่เติบโต ถ้าคุณอยู่ในสภาวะที่ท้าทาย นั่นคืออยู่บนเส้นทางที่ถูกต้อง และควรพูดว่าฉันดีมากพอ และสามารถกับความท้าทายนี้ได้ กุญแจสำคัญคือให้ค้นหาถ้วยรางวัลแห่งความดีพอ แม้แต่สิ่งเล็กๆให้รางวัลเป็นคำพูดที่สวยๆ เห็นไหม คุณทำได้ดีแล้ว คุณดีพอที่จะประสบความสำเร็จแล้วหรือยัง เห็นความสำเร็จเล็กๆ และชื่นชมกับความสำเร็จนั้นๆ คุณเห็นความสำเร็จเป็นอย่างไร ถ้าเวลาผ่านไป ชีวิตที่ย่ำแย่ยังไม่ถึงเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจ การเงิน ความสัมพันธ์ทั้งหมด มันถึงเวลาแล้วที่ทุกคนจะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ คุณควรตั้งคำถามกับตัวเองว่า หนึ่ง คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว ง่ายดาย ในแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อนหรือเปล่า สอง คุณต้องการให้ปีนี้และปีต่อไปเป็นปีที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณไหม เมื่อคุณประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ดังนั้นไปฝันให้ไกลไปให้ถึง และคุณต้องหาครูโค้ชที่ดีนำทาง สำหรับวันนี้อาจารย์นัน มาสเตอร์ เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ